ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยากจะมา
ไม่
ผมมาจากแผนกวิชาช่างสถาปัตย์ครับ อยากจะมาหาคำตอบเพื่อไปทำโครงงานการสำรวจสารเสพติด ของผมเองครับ
ครับ
คือแบบว่าคุณลุงสูบบุหรี่ไหมครับ
ไม่สูบครับ
ทำไมคุณลุงถึงไม่สูบบุหรี่เหรอครับ
เมื่อก่อนเคยสูบครับ เลิกไปละ30 กว่าปีละ
แล้วแบบคุณลุง มีผลข้างเคียงไหมครับจากการสูบบุหรี่
ก็เมื่อก่อนมี
ครับ
มันหืดมันหอบ
อ๋อ
เลยเลิกมา30 กว่าปี
อ๋อครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้โอเคแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณลุง
ครับผมสวัสดีครับ
ผม นายต้นวันคำมามาจากแผนกช่างสถาปัตย์นะครับ แบบผมมา หาคำตอบเพื่อไปทำในโครงงานของผมครับคุณลุงเคยสูบบุหรี่ไหมครับ
อ๋อไม่เคยครับ
แล้วแบบทำไมคุณลุงถึงไม่สูบบุหรี่เหรอครับ
อ๋อคือถ้าสูบบุหรี่แล้วสุขภาพไม่ดีเนาะปอดอะไรจะเสีย
อ๋อครับผม
ครับผม
แล้วแบบอยากจะ บอกอะไรสำหรับคนที่แบบไม่อยากจะไม่ให้สูบบุหรี่เหรอครับ
คือสิ่งที่ไม่ดีนะครับ การสูบบุหรี่นี่ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายต้นตะวันคำมามาจากแผนกช่างสถาปัตย์นะครับ เพื่อผมมาสัมภาษณ์ลุงเพื่อหาคำตอบไปตอบในโครงงานการสูบบุหรี่นะครับคุณลุงเคยสูบบุหรี่ไหมครับ
เคยครับ แต่เลิกมาได้10 กว่าปีแล้วครับผม
คุณลุงมีผลข้างเคียงจากการสูบบุหรี่ไหมครับ
มีผลข้างเคียงอ๋อ มีผลข้างเคียงจากการสูบบุหรี่ มีผู้สึกว่าอ่อนเพลียแล้วก็ ปากเหม็นครับ
ครับแล้วคุณลุงอยากจะบอกอะไรสำหรับบอกให้คนที่สูบบุหรี่เลิกบ้างครับ
อ๋ออยากว่า เลิกสูบแล้วครับมันมามีประโยชน์อย่างครับผม ครับผมครับ
ผมมาจาก ผมเด็กชายต้นตะวันคำมา มาจากสาขาแผนกช่างสถาปัตยกรรมนะครับคือผมต้องการหาคำตอบเพื่อไปตอบคำถามโครงการของผมครับเรื่อง สารเสพติดของบุหรี่นะครับคุณลุงแบบเคยสูบบุหรี่ไหมครับหรือว่าสูบอยู่ครับ
สูบ
สูบมานานเท่าไหร่แล้วเหรอครับ
มากกว่า20 ปี
แล้วแบบคุณลุงพอมีผลข้างเคียงไหมครับ
ก็มี นิดหน่อย
คุณลุงแบบอยาก
ไอพอประมาณไหม
ลุงมีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเลิกบุหรี่หรือว่าแบบคนที่อยากจะลองสูบบุหรี่คำแนะนำอะไร
อ๋อก็คือไม่ต้องลองเลยดีกว่าเพราะมันลองแล้วมันเลิกยาก
อ๋อ อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับคุณลุงผมนายต้นตะวันคำมาครับมาจากแผนกวิชาช่างสถาปัตย์ครับ ผมมา หาคำตอบไปตอบโครงงานของผมครับโครงงานเรื่องการเสพติดบุหรี่นะครับคุณลุงเคยเสพติดบุหรี่ไหมครับ
ไม่เคยครับ
แล้วแบบ คุณลุงพอแบบมีวิธีสำหรับคนที่ติดบุหรี่หรือว่าไม่ กำลังจะหน้าเข้าเรื่องบุหรี่
ก็ พยายามเลิกให้ได้ครับ
อ๋อครับ
ครับต้อง
ครับขอบคุณครับ